ลูกวัว6ขาคลอดรับปีใหม่ เจ้าของเชื่อเกิดมาให้โชคลาภ เมื่อวันที่ 4 มกราคม 2565 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บ้านเลขที่ 194 บ้านเขาแก้ว อำเภอห้วยยอด จังหวัดตรัง นางอารมณ์สุขสนานอายุ 49 ปี เปิดเผยว่าวัวเพศเมียอายุ 6 ปี ที่บ้านคลอดลูกออกมามีความแปลกประหลาด คือลูกวัวมี6ขา แต่มีสุขภาพแข็งแรงดี จากการตรวจสอบเป็นลูกวัวเพศเมียอายุ 4 วัน ชื่อน้องปีใหม่ สีน้ำตาลดำ ที่กำลังดูดน้ำนมของแม่ เป็นวัวเพศเมีย ชื่อลางสาดอายุ 6 ปี อยู่ภายในสวนปาล์มน้ำมันข้างบ้าน ซึ่งน้องปีใหม่มีร่างกายทุกส่วน เหมือนกับวัวปกติทั่วไป แต่กลับมีขาอยู่บนแผ่นหลัง2ขา บริเวณแผ่นหลังซ้าย1ขา และแผ่นหลังขวาอีก1ขานางสาวนุชรินทร์ผู้ดูแลวัวเปิดเผยว่าน้องปีใหม่คลอดเมื่อเวลา 9 นาฬิกาวันที่ 1 มกราคม 65 ตอนคลอดก็ปกติดีเหมือนวัวทั่วไป เมื่อตนและเจ้าของเข้าไปดูถึงกับตกใจ เมื่อพบว่ามี6ขา แต่ขาอีก4ขาก็ปกติเหมือนขาวัวทั่วไป และยังเดินหรือวิ่งได้ตามปกติ โดยรวมดูแข็งแรงดี โดยวัวตัวเมียเคยคลอดลูกมาแล้ว2ตัวแล้ว หลังจากคลอดมาก็รู้สึกแปลกใจแปลกตา เพราะไม่เคยพบเห็นมาก่อน ต่อไปนี้จะเลี้ยงเขาไว้ให้อย่างดี หากมีใครมาขอซื้อในราคาแพงแค่ไหนก็จะไม่ขาย จะขอเลี้ยงไปจนกว่าจะสิ้นอายุขัยไปเอง หลังจากเรื่องทราบไปถึงชาวบ้านต่างก็เดินทางมาดูเป็นจำนวนมาก และที่สำคัญชาวบ้านรวมทั้งตนเอง ต่างก็ตีเป็นเลขเด็ด เพื่อจะนำไปเสี่ยงโชคในงวดที่จะถึงนี้ด้วย ซึ่งเลขเด็ดที่ได้ก็คือ 946 196 และ 194 ฟังอีกครั้งนะคะ 946 196 และ 194 ค่ะ งวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ